กราบสวัสดีพี่ๆ FC ร้านมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการพระบ้านยอดนิยมนะครับ วันนี้มีพระเหรียญยอดนิยมนะครับ มาแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับ สนใจโทร 0969026829 นะครับ ติดต่อขอรูปเพิ่มเติมนะครับ ทัก ID Line นะครับ 0967240203 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ส่งฟรีนะครับ วันนี้นะครับได้พระเหรียญนะครับ มาเยอะเลยนะครับ พี่นะพระเหรียญยอดนิยมนะครับ พี่นะครับ มาแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับ เป็นพระบ้านนะครับ พี่นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่1เลยครับ พี่เหรียญสวยๆทั้งนั้นเลยครับ พี่นะครับ นี่ครับ วันนี้ไปเช่าพระที่ทับค้อมานะครับ พี่นะครับ นี่ครับอำเภอทับค้อนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ เกือบถึงเพชรบูรณ์เลยนะครับ พี่วันนี้นะครับ ไกลมากเลยนะครับ พี่โอ้โหขับรถไกลมากเลยครับ พี่นะครับนี่ครับ เหรียญแรกนะครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสารลอยปี11นะครับ พี่แบบนี้เลยครับ พี่นะครับ เป็นบ้านสองตายายนะครับ พี่นะเป็นบ้านสองตายายนะครับ ที่ทับค้อนะครับ นี่ครับดูครับ อำเภอทับค้อนะครับ น่าจะใช่อำเภอทับค้อนะครับ นี่ครับ เป็นบ้านสองตายายแก่ๆเลยนะครับ พี่ดูนะครับ ปี11นะครับ อันนี้เป็นเหรียญ หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสารลอยนะครับ น่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกเลยนะครับ พี่นะครับ นี่ครับเหรียญเดิมๆครับพี่เหรียญเก่าๆเลยครับ พี่นะดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ พี่นะครับ เอาไป800 บาทนะครับ พี่นะองค์ที่1ครับ หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสารลอยครับ เป็นพระของทางใต้นะครับ ต่อมาครับองค์ที่2ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับ พี่นะครับ ปี15นะครับ นี่ครับ เนี่ยเดี๋ยวมารับชมความสวยความงามของพระพุทธชินราชกันนะครับ ดูนะครับ นี่ครับ สวยงามนะครับ นี่ครับ นี่ครับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ พี่นะครับ นี่ครับ สวยงดงามมากเลยนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ ปี15นะครับ พี่นะครับ ดูนะครับ สวยงามเลยนะครับ พี่นะครับ นี่ครับเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ เอา800 บาทนะครับ พี่นะองค์ที่2นะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับ ต่อมาองค์ที่3นะครับ นี่ครับ องค์ที่3ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับ เป็นเหรียญกองพันลำปางนะครับ พี่นะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆเลยนะครับ พี่นะครับ ดูครับ นี่ครับเหรียญเก่าๆเลยครับ ดูครับ นี่ห่วงเนี่ยเป็นกงจักรเลยครับ พี่ นะครับ ดูครับ เหรียญสวยๆเลยนะครับ นี่ครับด้านหลังเนี่ยต่อโค้ดเป็นโค้ดกงจักรแบบนี้นะครับพี่นะแล้วก็มีเส้นแตกตรงต่อเต่าเนี่ยครับ นี่ครับเหรียญสวยครับพี่ดูครับเหรียญสวยงามเลยครับเหรียญนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับพี่นะครับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับเหรียญนี้เอาไป800 บาทนะครับพี่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมแบ่งปันเหรียญละ800หมดเลยนะพี่นะเหรียญละ800หมดเลยยกเว้นแถวล่างนี่นะครับนี่ครับ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ด้านบนนะครับ0969026829นะครับ ต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะครับเนี่ยครับ นี่ครับได้มาอย่างนี้เลยครับ นี่ครับเดิมๆบ้านๆเลยครับพี่นะครับดูนะครับ นี่ครับถูกใจองค์ไหนรีบทักรีบโทรเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ๆจะพลาดโอกาสนะครับพี่นะครับ นี่ครับหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับพี่นะครับดูครับมีโค้ดนะครับดูครับ เป็นโค้ดชอช้างเนี่ยครับ นี่ครับ ด้านหลังนะครับแบบนี้เลยครับพี่ นี่ครับ นี่ครับเหรียญหลวงปู่ดูเอา800 บาทนะครับทุกรายการเลยพี่นะราคาเบาๆเลยครับพี่ นะครับ ต่อมาครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินปี 2500 ครับ นี่ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินปี 2500 นะครับพี่ดูนะครับ นี่ครับ เหรียญสวยๆเลยครับพี่นะหลวงพ่อเงินนะครับ นี่ครับปี 2500 นะครับพี่ดูนะครับงดงามมากเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อเงินปี 2500 นะครับ เอา800 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นเหรียญ พัดยศหลวงปู่โต๊ะครับเป็นทรงคล้ายๆทรงหยดน้ำครับพี่นะครับดูครับมีโค้ดนะครับดูครับ นี่ครับหลวงปู่โต๊ะนะครับดูนะครับ นี่ครับ กระหนกข้างเนี่ยคมชัดเลยครับพี่ดูนะครับ นี่ครับ พระเก่าๆเลยครับพี่นะบ้านสองตายายเนี่ยครับ ดูครับปี16นะครับพี่เป็นเหรียญปี16นะครับ หลวงปู่โต๊ะปี16นะครับเหรียญนี้เอา800 บาทนะครับพี่นะครับ ต่อมานะครับ เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะครับ วัดสะพานสูงนะครับ จังหวัดนนทบุรีนะครับเขาเรียกว่า หลวงปู่เอี่ยมปฐมนามนะครับนี่ครับดูครับความคมชัดของริ้วจีวรครับ ดูครับวัดสะพานสูงครับเป็นพิมพ์ข้าวหลามตัดครับพี่นะครับ นี่ครับสวยมากเลยครับพี่นะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์ข้าวหลามตัดนะครับพี่ สวยนะครับเหรียญนี้สวยงดงามมากเลยนะครับ นี่ครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับเอา800 บาทนะครับ ต่อมาครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับพี่นะครับปี15นะครับ นี่ครับ ดูนะครับ เนี่ยครับ เหรียญหลวงพ่อเอียนะครับนี่ครับเหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับพี่นะครับนี่ครับ ปี15นะครับ นี่ครับ วัดบ้านด่านปี15นะครับ เหรียญสวยงามเลยนะครับเหรียญนี้ครับสวยงามเลยนะครับคลาสสิกดีนะครับ นี่ครับปี15นะครับหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับเอา800 บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญ เขาบอกมาว่าเป็นเหรียญอะไรนะ วัดบวรนะพี่นะครับเป็นเหรียญคล้ายๆเหรียญไพลีพินาศอะไรเนี่ยครับ และเหรียญนี้โคตรสวยเลยพี่นะครับ สวยงามมากเลยนะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญไพลีพินาศนะครับบอกนะครับ นี่ครับดูครับ งดงามมากเลยนะครับเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญห่วงเชื่อมด้วยนะครับพี่นะครับเหรียญห่วงเชื่อมนะครับ สวยมากเลยพี่นะครับเหรียญนี้สวยมากเลยนะครับเอาไป800 บาทนะครับเหรียญนี้นะครับ แล้วก็หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะครับเหรียญนี้จานเต็มหลังเลยครับพี่ดูครับ หลวงพ่อมุมปี17นะครับ นี่ครับหลวงพ่อมุมปี17วัดปราสาทเยอนะครับ นี่ครับมีโค้ดชัดเจนนะครับ นี่ครับ มีเส้นแตกตรงงองูนะครับดูนะครับ เหรียญสวยมากเลยนะครับ นี่ครับดูครับมีรอยจานนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ปี17แล้วผิวไฟแดงๆเลยครับพี่นะครับ นี่ครับเหรียญท่านสวยมากเลยนะครับเหรียญนี้นะครับหลวงพ่อมุมนะครับเอาไป800 บาทนะครับ พี่ๆโทรเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆโทรเข้ามาได้เลยนะครับชอบเหรียญไหนติดต่อมาก่อนได้เลยนะครับ ต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมปี15นะครับ นี่ครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมปี15นะครับ ออกวัดโคนอนนะครับพี่นะครับออกวัดโคนอนนะครับ นี่ครับเหรียญสวยมากเลยนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมปี15ชนวนมวลสารเนี่ยเป็นของหลวงปู่เอี่ยมเลยนะครับ นี่ครับนำมาหลอมรวมนะครับแล้วก็ ปั๊มขึ้นมาใหม่ในปี15นะครับวัดโคนอนนะครับหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับ เนี่ยครับออกวัดโคนอนหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับสวยมากครับกระไหลทองนะครับเหรียญนี้ครับ นะครับเอา800 บาทนะครับ เหรียญต่อมาครับเป็นเหรียญ ห้าเหลี่ยมหลวงปู่ทวดนะครับนี่ครับ นี่ครับ เหรียญห้าเหลี่ยมหลวงปู่ทวดนะครับ นี่ครับเหรียญสวยมากเลยนะครับดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับเหรียญห้าเหลี่ยมหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ เหรียญสวยงามมากเลยนะครับเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ นี่ครับ ดูนะครับ เหรียญสวยมากเลยนะครับ นี่ครับเอาไป800 บาทนะครับพี่นะครับ ต่อมานะครับองค์นี้นะครับเป็น เนื้อผงยาจินดามณีของหลวงปู่บุญนะครับเนี่ยครับ นี่ครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยครับเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อผงยาจินดามณีครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ นี่ครับด้านหลังเนี่ยมีรอยจานนะครับดูนะครับ เป็นเนื้อผงยานะครับ ดูครับเลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังคลาสสิกมากเลยนะครับ นี่ครับเอาไป800 บาทนะครับ ต่อมานะครับเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับ เนี่ยครับ นี่ครับเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับนี่ครับเขียนว่าพระอาจารย์แหวนนะครับสุจินโนนะครับ วัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่นะครับเหรียญนี้สวยมากเลยนะครับเป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ ดูครับการแกะ ใบหน้าใบตานะครับสวยงมคมชัดมากเลยนะครับ นี่ครับด้านหลังนี่ครับ หลวงปู่แหวนนะครับเหรียญนี้นะครับสวยมากครับเอา800 บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญพญาพิชัยดาบหักนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับรุ่นแรกปี13นะครับ นี่ครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับแบ่งปันทุกรายการเลยนะครับสนใจโทรเข้ามาต่อสอบถามราคาก่อนได้เลยนะครับ นี่ครับเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพญาพิชัยดาบหักนะครับบล็อกบอขาดนะครับ นี่ครับสวยงามมากเลยนะครับเหรียญนี้นะครับ นี่ครับดูนะครับ ด้านหลังนะครับเป็นแบบนี้นะครับปี13นะครับเหรียญหนาๆเลยนะครับ นี่ครับหลวงพ่อพญาพิชัยดาบหักนะครับจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเอา800 บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อถินนะครับ นี่ครับ นี่ครับสวยงามมากเลยนะครับเหรียญหลวงพ่อถินนะครับ นี่ครับมีโค้ดด้วยนะครับ นี่ครับเขียนว่าหลวงพ่อถินอายุ72 ปีนะครับ นี่ครับด้านหลังปี17นะครับออกวัดป่าเลไลนะครับสุพรรณบุรีนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อถินวัดป่าเลไลสุพรรณบุรีนะครับสวยมากเลยนะครับ นี่ครับสวยมากคมชัดมากเลยนะครับ นี่ครับ เอาไป800 บาทนะครับ เหรียญต่อมาเป็นเหรียญพุทธซ้อนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญพุทธซ้อนนะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่ดูนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ สวยมากครับปี09นะครับ นี่ครับสภาพใช้เลยนะครับ ปี09นะครับ เหรียญนี้นะครับ800 บาทนะครับพี่เอา800 บาทนะครับ เหรียญเสมาหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับปี18นะครับ เหรียญนี้เป็นโค้ดตัวนะนะครับสวยมากครับสีแดงผิวไฟเลยครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับดูครับ เนี่ยครับดูนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับผิวสวยๆนะครับผิวไฟแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับดูนะครับปี18นะครับ เนี่ยครับหลวงปู่ทิมนะครับเสมานะครับ8 รอบนะครับเอาไป800 บาทนะครับ นะครับต่อมาเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนตอกหนึ่งนะครับ นี่ครับ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานเหรียญตอกหนึ่งนะครับ1บ่มี2นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญทองแดงผิวไฟนะครับ นี่ครับ1บ่มี2นะครับ นะครับ หลวงพ่อบอกนะครับ พระเหรียญของท่านทุกเหรียญนะครับ ไม่เป็น1รองไม่เป็น2รองใครครับพี่นะครับ1บ่มี2ครับ นี่ครับเหรียญนี้ออกปีประมาณปี43นะครับ นี่ครับเหรียญตอกหนึ่งนะครับนี่ครับใน เลขโค้ดก็จะเห็นมีเสี้ยนวิ่งนะครับดูนะครับ นี่ครับเหรียญ1บ่มี2นะครับ เอา800 บาทนะครับ ต่อมาเหรียญ หลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับไตรมาสปี18นะครับ เหรียญนี้มีตัวเลขด้วยนะครับ เดี๋ยวนะครับ นี่ครับน่าจะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับแต่ว่าสภาพการเก็บรักษาเนี่ย ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยดีนะครับผิวดำๆนะครับ เลขนี้เลขสวยดีนะครับเลข96นะครับนี่ครับ มีโค้ดที่สังคติด้วยนะครับใบหน้าคมชัดเลยครับ ปี18ครับเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมไตรมาสนะครับพี่นะครับ เอาไป800 บาทนะครับ นี่ครับต่อมาก็เนี่ยครับการเก็บไม่ค่อยดีนะครับพี่ดูนะครับ นี่ครับเป็นเหรียญนี้เป็นเหรียญส่งน้ำนะพี่นะเหรียญส่งน้ำปี17หลวงพ่อพรมวัดช่องแคนะครับ เนี่ยครับ ดูครับพี่ผิวเดิมๆยังอยู่เลยนะครับ นะผิวเดิมๆของเหรียญเนี่ยยังอยู่นะครับแต่บางจุดนี่ก็ ผิวด้านๆแบบนี้นะครับดูนะครับ นะครับ ดูด้านหลังนะครับเหรียญยังคมชัดอยู่นะพี่นะแต่ว่าการเก็บนะครับไม่ค่อยจะดีนะครับ นี่ครับเนี่ยตะแคงเหรียญยังเห็นเป็นผิวเดิมๆของ เหรียญอยู่นะครับ เหรียญสรงน้ำนะครับเหรียญนี้เขาเรียกเหรียญสรงน้ำหลวงพ่อพรหมปี17นะครับ วัดช่องแคนะครับเอา800 บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดดอนตันนะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อวัดดอนตันนะครับจังหวัดน่านนะครับ นี่นะครับดูนะครับ เหรียญหลวงพ่อวัดดอนตันนะครับ นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นงาใหญ่นะครับ นี่ครับปี18ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดดอนตันปี18นะครับ แบบนี้เลยครับพี่นะครับ เอาไป800 บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญ รูปเหมือนหลวงปู่ดูนะครับวัดสแกนะครับนี่ครับ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าเหรียญอะไรนะครับแบบนี้ครับ อันนี้เหรียญเดิมๆเลยนะครับเนี่ย อันนี้เหรียญสวยเดิมๆเลยนะครับเหรียญหลวงปู่ดูนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงปู่ดูพรหมปัญโยนะครับวัดสแกนะครับจังหวัดอยุธยานะครับ เนี่ยครับ เหรียญหลวงปู่ดูนะครับนี่ครับเอา800 บาทนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลักปี14นะครับ น่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อเปี่ยมนะครับวัดเกาะหลัก จังหวัดประจวบปี14นะครับ นะครับสวยๆเลยนะครับ เนี่ยครับ สวยๆเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ เอา800 บาทนะครับ แล้วก็เหรียญ หลวงพ่อเขียนหลังพระพุทธชินราชนะครับ เนี่ยครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเขียนวัดถ้ำสำนักขุนเนนนะครับ นี่ครับเก่าๆเลยครับพี่นะเป็นเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับดูนะครับ เหรียญพระพุทธชินราชนะครับเป็นเหรียญ สวยเดิมมากเลยนะครับ นี่ครับเอา800 บาทนะครับหลวงพ่อเขียนนะครับ ก็รูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะครับ นี่ครับเป็นรูปหล่อก้นระฆังนะครับรูปหล่อก้นระฆังหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ เป็นรูปหล่อปั๊มผิวเดิมๆบ้านๆเลยครับพี่คลาสสิกมากเลยนะครับ นี่ครับพระเก่าบ้านๆนะครับคลาสสิกมากเลยนะครับใน ร่องหูด้านหลังก็จะเห็นเป็นเสี้ยนๆวิ่งนะครับดูนะครับ นี่ครับคลาสสิกมากเลยนะครับเหรียญนี้องค์นี้นะครับรูปหล่อปั๊มนะครับเอา800 บาทนะครับ นะครับต่อมาก็เป็นเหรียญเทพเจ้าของจีนนะครับ นี่ครับ นี่ครับเหรียญเทพเจ้าของชาวจีนนะครับดูนะครับ นะครับสวยงามมากเลยนะครับเหรียญนี้นะครับ เหรียญเดิมๆเลยนะครับ ครับเอาไป800 บาทนะครับ เหรียญหลวงพ่อเงินปี15นะครับวัดบางคลานนะครับหลังกรมหลวงชุมพรนะครับ นี่ครับ นี่ครับเหรียญสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับวันนี้นะครับ นี่ครับหลวงพ่อเงินปี15นะครับ เหรียญสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ นี่ครับดูนะครับ นี่ครับเอาไป800 บาทนะครับ นี่ครับต่อมาเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ หลวงปู่เอี่ยมนะครับวัดหนังนะครับรุ่นแรกนะครับ นี่ครับดูนะครับ เหรียญเก่ามากเลยครับมีเส้นแตกคมๆเลยนะครับ นี่ครับตาชัดเจนเลยครับ ปี2469นะครับเป็นหลังยัน5นะครับ นะครับเป็นหลังยัน5นะครับนี่ครับ นี่ครับเอาไป800 บาทนะครับ แล้วก็เหรียญเนื้อเงิน หลวงปู่พิมพาวัดหนองตางูนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ3เหรียญนะครับ เอาเหรียญละ800 บาทนะครับพี่ดูนะครับ นี่ครับเหรียญหลวงปู่พิมพาวัดหนองตางูนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ นี่ครับรุ่นวาจาสิทธิ์นะครับ หลวงพ่อท่านเป็นพระที่เมตตานะครับแล้วก็วาจาสิทธิ์นะครับ เอาเหรียญละ800นะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นเนื้อเงินนะครับมีโค้ดต่อโค้ดนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เอาเหรียญละ800นะครับ นี่ครับ อันนี้จมูกสวยเลยนะครับ นี่ครับสวยๆเลยนะครับเนื้อเงินนะครับ นี่ครับ เหรียญละ800นะครับ ต่อมาครับเป็นเหรียญจตุคามรามเทพรุ่น2นะครับ เหรียญสวยมากเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะครับ สวยมากครับพี่รุ่น2ครับ แกะไม่ออกไปแล้วมัน แกะไม่ออกว่ะพี่เดี๋ยวนะ
<laughs>
นะครับเป็นเหรียญจตุคามรามเทพนะครับรุ่น2นะครับ เหรียญสวยมากเลยนะครับพี่นะครับ นี่ครับอย่างกับทองคำเลยนะครับตอนเช่ามาผมคิดว่า ได้พระทองคำมาแล้วนะครับ อันนี้ไม่ใช่เลยครับโอ้โหเสียดายมากเลยครับ นะครับการแกะเนี่ยสวยงามมากเลยนะครับพี่นะครับ นี่นะครับดูครับ นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงองค์พ่อจตุคามรามเทพครับพี่นะครับ รุ่น2นะครับ ออกประมาณปี 2549 นะครับ นี่ครับเหรียญเนี่ยครับ ไม่อยากสัมผัสเลยครับพี่เหรียญสวยจริงๆนะครับพี่นะ ครับเหรียญสวยจริงๆเลยครับพี่ดูครับ นี่ครับ นี่ครับด้านหลังนี่ก็เป็นปี นะครับนี่เป็นปีนักษัตรนะครับ นี่ครับ ครับเป็น12นักษัตรนะครับ ด้านหลังนะครับ สวยมากครับพี่นะเหรียญสวยมากเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อชุบทองนะครับ นี่ครับที่หรือเขาเรียกว่าเนื้อทองทิพย์นะครับ สวยมากครับพี่นะ นี่ครับอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเอา800 บาทนะครับพี่นะ นี่ครับ เรามาดูพิมพ์เล็กนะครับอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะครับ นี่พิมพ์เล็กก็สวยนะครับพี่ดูนะครับ นี่ครับด้านหลังก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูดีกว่านะ นี่ครับ ตอนแรกผมเช่ามาผมคิดว่า เป็นเนื้อทองคำนะครับ นี่ครับหรือ นี่ครับดูนะครับ นี่ครับสวยมากครับเหรียญเนี้ยครับอันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะพี่นะ นี่ครับ ดูครับพี่นะครับ ตอนนั้นครับจตุคามรามเทพดังมากเลยพี่ นะครับดังมากครับจตุคามปี30นะครับ อันนี้ออกปี49นะพี่นะสวยมากเลยพี่ นะครับสวยมากเลยครับลูกค้าดูนะครับ นี่ครับสีเหมือนทองคำเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เขาติดกับ เนี่ยติดไว้ครับแบบนี้ครับ พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับ นี่ครับเอาเหรียญละ800 บาทนะครับพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับ นี่ครับสวยมากครับพี่นะ นี่ครับ จริงๆนะครับอยากให้พี่ FC ได้บูชานะครับองค์พ่อจตุคามนะครับ นี่ครับสวยครับเหรียญนี้สวยมากๆเลยครับ องค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับ ศักดิ์สิทธิ์นะครับ นี่ครับ นี่ครับเอาเหรียญละ800 บาทนะครับทั้งพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กเลยนะครับต่อมาเป็น ของดีปี15นะครับอันนี้เป็น พิมพ์พระเจ้า5พระองค์นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานปี15นะครับเนื้อผงใบลานนะครับเนี่ยครับ นี่ครับเอา800 บาทนะครับ ส่วนอันนี้นะครับอันนี้เป็นเบี้ยแก้นะครับเบี้ยแก้หลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วนะครับนี่ครับเบี้ยแก้นะครับ นี่ครับดูจานที่หอยเลยนะครับดูนะครับ นี่ครับเบี้ยแก้เก่านะครับดูเบี้ยนะครับเนี่ยแบบว่า ขึ้นลายงาแบบนี้แล้วนะครับดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับเบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะครับนี่ครับ คมสวยมากเลยครับองค์นะครับ นี่ครับอันนี้ เป็นเงินนะพี่นะเนี่ยที่เขาหุ้มนอกเหนือจากเบี้ยมานะครับ คือ สองตายายเนี่ยท่าน เขาเรียกยังไงอ่ะเนี่ยไปหุ้มเงินมานะครับไปหุ้มเงินมานะครับ นี่ครับ ดูนะครับอันนี้เป็นเบี้ยเก่าเลยครับ เหมือนคล้ายๆมีน้ำอยู่ข้างในนะพี่นะ แต่ คล้ายๆนะพี่นะแค่คล้ายๆเฉยๆนะพี่นะนี่ครับเบี้ยหลวงปู่บุญนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับหลวงพ่อพรมวัดช่องแคนะครับรุ่น สุจิปุรินะครับ อันนี้เนื้อเงินนะครับ นี่นะครับเนื้อเงินสวยๆเลย นี่ครับ เป็นเหรียญอยู่ในกระคังนะครับเนื้อเงินลงยาเขียวนะครับ นี่ครับเขาเรียกว่าลงยาเขียวเหนียวซับนะครับ นี่นะครับ เป็นสียาที่มีความนิยมในการลงยาสำหรับพระใหม่มากนะครับเป็นสีที่นิยมมากเลยนะครับ สีเขียวนะครับ สีเขียวเหนียวซับนะครับพี่นะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับเนื้อเงินอันนี้นะครับ 1,000 บาทนะครับ ส่วนเบี้ยแก้นะครับเบี้ยแก้เอา 1,500 บาทนะครับเป็นเงินนะครับ เป็นเงินนะครับเนี่ยเป็นแผ่นเงินนะครับที่ ทำนอกเหนือออกมาจากเบี้ยนะครับดูนะครับ นี่ครับ 1,500 กับ 1,000 นะครับ วันนี้นะครับเนี่ยมีพระมาแบ่งปันพี่ๆ FC นะครับ เป็นเหรียญเก่าๆเลยนะครับพี่นะ ที่อำเภอทับค้อนะครับ จังหวัดพิจิตรนะครับ ได้ไปเช่าบ้านสองตายายมานะครับ วันนี้นะครับก็สนใจองค์ไหนนะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ นี่ครับ 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางให้กับพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ ไม่มีบวกเพิ่มนะครับ ส่งฟรีนะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆ FC ทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ